บุฟเฟ่ MK มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ MK แซลมอนเท่าไหร่ก็ได้เนื้อดีๆ ติ่มซำขนมหวานไม่อั้น
Gold ด้วยนะคะ
MK Gold นะคะ
Gold Gold
แปลว่าอะไรคะ
MK
จอดรถกว้างขวางอยู่ไหนนะ
จอดรถหลังร้านสะดวกสบายค่ะ
MK Gold
มีเมนูอะไรบ้างคะ
มีกุ้ง สุกี้ มีเนื้อไก่ แมงกะพรุน เนื้อปลาสด
โอ้แม่จะกินแมงกะพรุน
ลูกชิ้น
ปลาหมึก
MK ลูกชิ้น MK
มีขนมหวานด้วยนะ ขนมหวานรวมด้วยใช่ไหมคะ
ไอศครีม แล้วก็มีน้ำอัดลม
อ๋อ
แค่อันเดียว
วันเกิดทุกปีพวกเราต้องไป MK กันค่ะ ไปตรงกับวันเกิดบ้างหรือไม่ตรงกับวันเกิดบ้าง แต่เราก็ต้องไปใช้โปรฟรีกับรูปถ่ายสวยๆที่ต้องเอากลับมาติดบ้านทุกปีค่ะ แต่ปีนี้พิเศษหน่อยค่ะ เพราะเรามาอยู่กทม เราก็เลยตั้งใจไปกินเลยค่ะที่ MK Gold ดีกว่าที่คิดไว้มากมายเลยค่ะ เมนูก็มีตามที่ในรูปนี้นะคะ แต่ก็คือถือว่าคุ้มหลากหลายแล้วค่ะ ติ่มซำไม่อั้นเลยค่ะ MK แซลมอนลูกชิ้น
ขาเป็ดกับซี่โครง
MK เนื้อสไลด์หมูสไลด์จัดเต็มเลยค่ะ
บุฟเฟ่น้ำเลยได้ลองกาแฟเย็นด้วย
แม้แต่น้ำขนมก็คือรู้สึกคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ
นี่เต้าถึงมาอีก
และที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นเค้กวันเกิดของ MK ได้กินทุกปี
สุขสันต์วันเกิดนะคะ แข็งแรงโตไวนะคะ อุ้ยดูปากดิ
ตัดไปจุกขนาดนี้ยังไม่ถึง 1,500 บาท
Go จริงๆนะ
คุ้มสุดๆเลยค่ะมี
Go
Go
โอกาสผ่านไปแถวนั้นต้องแวะไปอีกแน่นอนพนักงานก็น่ารักทุกคนค่ะ
ยังแวะเล่นได้อยู่ วิ่งมา วิ่งออกมา ดูสิคะ กลางได้ด้วย เอา ขอดูหน่อย ว้าว สวยไหมคะ เมเกะสวยไหมคะ สวย สวย
สวย
พี่บุญน่ารักไหม หน้าดำปิดปีเลยค่ะ
อืม
<laughs>
อ้วนอ้วน
อ้วนเรียกพออ้วน